สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เช่ามา สิบห้า ปี วันนี้ขอย้ายออก ตัดสินใจเปิดบ้านดู เกิดมาไม่เคยเห็น เจ้าของบ้านตกใจ หนุ่มขอย้ายออกหลังอยู่มานาน สิบห้า ปี วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสี่ ทางด้าน เฟซบุ๊ก ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่น ได้เผยเรื่องราวเหตุการณ์ที่เป็นที่ฮือฮาอย่างมากในโลกออนไลน์ญี่ปุ่น โดยเจ้าของบ้านเช่าได้เผยว่ามีครอบครัวหนุ่มชาวญี่ปุ่นมาเช่าบ้านหลังนี้ได้ สิบห้า ปี ก่อนที่จะเดินทางมาบอกว่าจะขอย้ายออก ซึ่งเจ้าของบ้านก็โอเค เจ้าของบ้านเตรียมใจมาระดับหนึ่งว่าอาจจะต้องเจอสภาพที่ไม่เหมือนเดิม ของพังหรือขยะเยอะ และเตรียมแม่บ้านที่จะต้องทำความสะอาด แต่พอเปิดบ้านดูต้องตกใจ เพราะสภาพห้องนั้นสะอาดมาก ไม่มีขยะสักชิ้น ของก็ไม่พัง เรียกได้ว่าทำเอาเจ้าของบ้านยิ้มไม่หุบ สุดแสนจะดีใจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ